สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Polarverse นะครับ แล้วเดี๋ยวในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลองอัดเสียงกับเจ้าตัวนี้ Focusrite Scarlett 4th Generation นะครับ อ่ะเป็นไงบ้างฮะไม่เลวเลยใช่ไหมในการที่ผมได้ลองเอาไปใช้มาเนี่ยคือว่าผมใช้ลองเจ้าตัวกีตาร์เนี่ยครับผมอัดเข้าไปเป็น DI นะครับรวมไปถึงเบสด้วยก็คืออัดใช้เป็น DI เข้าไปซึ่งเบสผมใช้เป็น Sound DI อย่างเดียวเลยนะแต่ว่าผมมีการใช้โหมดใหม่ก็คือเจ้าตัวโหมด Air ที่เป็นโหมดแบบพิเศษของเขาสำหรับเจ้าตัว 4th Generation ก็คือว่าจะมีการเพิ่มเหมือนพวกแบบ saturation เข้ามาด้วยซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าเทปนี้เป็นเทปที่สปอนเซอร์โดย Pro Plugin นะครับผมซึ่งขอขอบคุณทาง Pro Plugin ไว้ณที่นี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมสินค้า Focusrite ก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ที่ Pro Plugin เลยนะจ๊ะช่วยกันซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มด้วยการ unboxing แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่ากันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมโดยที่อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับผมแล้วพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยเราก็จะมีเป็นไอ้เจ้าตัว Focusrite อยู่แต่ว่าด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีใส่เป็นสาย USB Type A ไปเข้า Type C นะครับ แล้วก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยสวยงามนะครับผมด้วยวัสดุเนี่ยที่ทุกอย่างมีการออกแบบใหม่แล้วก็หน้าตาที่ทุกอย่างดูโมเดิร์นมากขึ้นนะครับโดยที่ถามว่าเขามีการอัปเกรดอะไรบ้างต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นไปในหลายส่วนเลยทีเดียวเรื่องแรกอ่ะสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของ converter นะครับไอ้เจ้าตัว converter เนี่ยเขาใช้เป็น converter ที่เป็นรุ่นเดียวกันกับ Rednet หรือว่าตัวท็อปที่ตัวที่มันเป็น rack ตัวแสนๆนั่นแหละของ Focusrite แล้วก็ไอ้พวกวงจรทั้งหลายเนี่ยก็มีการพัฒนาเนี่ยเพื่อให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ตัวจริงนะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ซึ่งต้องบอกว่าตัวจริงหน้าตาค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมขนาดไซส์เนี่ยไซส์ประมาณฝ่ามือผมนะครับซึ่งก็ใหญ่กว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นไซส์ที่สามารถที่จะพกพาง่ายๆโดยที่ไอ้เจ้าตัว Scarlett 4th Gen เนี่ยตัวนี้ก็คือสามารถที่จะใช้เป็น Bus Power ได้ก็คือแปลว่าเสียบ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วคือใช้งานได้เลยไม่ต้องใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟอื่นๆ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวฟีเจอร์ใหม่เนี่ยของ Scarlett 4th Gen มีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของไอ้เจ้าตัวการออกแบบใหม่ของเขาซึ่งเป็น Dynamic Gain Halos นะครับ มันคือไอ้เจ้าตัววงรอบๆนี่แหละ รวมไปถึงไอ้วงรอบๆเนี่ย output ตรงนี้ด้วย ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นมิเตอร์ไปด้วยในตัว โดยที่นอกจากนั้นเนี่ยฟีเจอร์เด็ดๆของเขาเนี่ยก็มีเป็น auto นะครับผมซึ่งเป็น auto gain ซึ่งเขาจะช่วยเซตให้เราเลย โดยที่เขาจะ target ไว้อยู่ที่-12 ก็คือมาตรฐานเลย ถือว่าทำให้ใช้งานได้ง่ายมาก แค่กด auto ครับ เสร็จแล้วฮะพอขึ้นสีเขียวก็คือเป็นการ setup ที่ successful เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงก็คือจะ setup ไม่สำเร็จก็คือให้ทำใหม่ ซึ่งการอัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงไมค์หรือว่าเป็นเสียง DI ก็แล้วแต่นะฮะ ก็คือให้เราเล่นเหมือนแบบ volume ที่เราจะเล่นจริงๆ ซึ่งอันเนี้ยเสร็จละ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใช้เสียงตรงๆ ผมก็จะเปิดเป็น instrument ไว้ Safe คืออะไร Safe คือเวลาที่เราเปิดเอาไว้เนี่ย ต้องบอกว่ามันจะช่วยเหมือนคอยแบบดักฟังเราตลอดเวลาว่าเฮ้ย อันเนี้ยดังไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ คือถ้าเกิดว่ามันดังไปมันก็จะช่วยลดสัญญาณของเรามา ซึ่งต้องบอกว่ามันจะเป็นฟีเจอร์ที่เหมาะกับการ live streaming มากๆ และใช่ครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว 4th Gen ตอนนี้มันมีเป็น Loopback Function แล้ว ซึ่งก็จะเอาเสียงในคอมพิวเตอร์เนี่ยในการ routing ออกมาได้นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับสายแบบ streaming สุดๆ ไปเลยนะครับ โดยที่ Air Mode เนี่ยมันจะเป็นลักษณะมันจะเป็นเหมือน Analog Filter ครับผมที่จะทำให้มีปลายที่ใสมากยิ่งขึ้น ลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัว Focusrite ISA Preamp นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Air Mode เนี่ยถ้าเกิดว่ากดเข้าไปอีกนะครับ มันจะกลายเป็น Air Mode ที่จะบวกเข้ากับ DSP Saturation เพื่อที่จะเป็นการจำลองการ drive console นะครับของ Focusrite เอง เพื่อให้ได้มีความแบบมี harmonic มีความ vintage มากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้น ซึ่งไอ้เจ้าตัว gen ก่อนหน้านี้มันก็มี Air ใช่ไหมแต่เจ้าตัวอันนี้ครับก็คือ Air เนี่ยถูกมีการปรับนะครับผมเพิ่มเติมก็คือว่าเวลาที่เราเปิดนะ เราจะช่วยเพิ่มแบบ Presence อ่ะเดี๋ยวผมปิดก่อน พอเปิด ซึ่งมันจะได้ยินเสียงที่ Open ขึ้นนิดหน่อยอ่ะแต่ว่าในความที่มันเป็นเบสอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะทีนี้พอเราเปิดอีกอันนึงนะครับ เราก็จะกลายเป็น Presence เนี่ยบวกเป็นการ Saturation ซึ่งก็จะเป็นการจำลองเหมือน Analog Console อะไรประมาณนี้อ่ะเสียงที่ได้ก็ ได้ยินว่ามันจะมี harmonic มีความเต็มมากขึ้น ซึ่งผมจะใช้โหมดนี้ในการที่อัดเบสเนี่ยเข้าไปในไอตัว Demo Track ตอนแรกที่เพื่อนๆได้ยินกัน แล้วผมก็จัดการแค่ EQ นะฮะ แล้วก็ Compressor นิดหน่อย เพราะว่าผมรู้สึกว่าโอเคมากนะครับ ทีนี้ส่วนไมค์พูดของผมเนี่ยมันจะอยู่ใน Channel 2 ก็แค่กด select กึกมา เห็นไหมว่าค่าทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปอ่ะซึ่งอันนี้เนี่ยสำหรับเสียงพูดอันนี้ก็คือว่าเป็น Air Mode ที่มันปิดอยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้เปิดขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาก็จะได้เสียงอย่างนี้ สังเกตไหมว่าปลายเสียงที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็จะมีการเป็น saturation มากขึ้น ซึ่งสำหรับเสียงพูดผมก็จะใช้เป็นแบบแอร์ปกตินิดหน่อยเพิ่มขึ้นมาให้มันดูแบบมีอะไรขึ้นมาดีกว่าเท่ดี แล้วนอกจากนั้นรูหูฟังเนี่ยเขาก็มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นเพื่อให้กำลังขับมากขึ้น เพราะว่าเวลาที่พวกรุ่นก่อนๆเนี่ยหรือว่าเป็นพวกแบบ audio เป็น interface สมมติว่าเป็นรุ่นล่างหน่อยเนี่ยบางทีเนี่ยต้องบอกว่ากำลังขับของหูฟังอะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะมากมันจะทำให้เวลาที่เราไปเจอเหมือนพวก หูฟังสตูดิโอที่มีค่าโอห์มเยอะๆแล้วมันขับไม่ออกแล้วมันเบา ซึ่งเจ้าตัว Focusrite Scarlett 4th Gen ตัวนี้ก็คือแก้ปัญหานี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นฟีเจอร์ที่พึงมีอยู่แล้วที่เราจะเจอกันได้ง่ายๆอยู่ในทุกๆตัวนะครับ ก็คือเป็นการที่จะสามารถจ่ายไฟ phantom ได้ สามารถที่จะเลือกไอ้เจ้าตัว Instrument อันนี้ก็คือสามารถที่จะเหมือนปรับเป็น High C เอาไว้ใช้เวลาที่เราเสียบ DI ได้ แล้วก็เป็น Direct Monitoring นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกด 1 ครั้งเพื่อที่จะฟังเป็นแบบแยกซ้ายขวากด 2 ครั้ง มันก็จะขึ้นเป็นไอ้เจ้าตัววงๆ2อันเนี้ยรวมกันนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นว่ามันจะ sum มาเป็น mono ให้อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับ รวมถึงการอัปเดตต่างๆนะครับผมของเจ้าตัว Scarlett 4th Gen นะครับ ซึ่งตอนที่ผมอัดอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากการกด auto เอาเว้ยแล้วมันได้เลย ใช่ไหมแล้วก็คือว่ามันได้เลเวลทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยโอเค ใช้งานได้แล้วก็ชอบนะครับ ซึ่งตอนที่ผมอัดเบสอย่างเงี้ยผมก็คือจะใช้เป็นไอ้เจ้าตัวที่มันมี saturation ด้วยซึ่งผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดี แล้วพอเอามาใช้ปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการ EQ compressor ทั่วๆไปครับ ซึ่งเออใช้งานได้ทันทีเลยว่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็น sound ที่สามารถที่จะใช้ทำงานได้นะ ทีนี้ในส่วนของกีตาร์เนี่ยในการที่เป็น DI แล้วไปใช้เป็น plug-in นะครับ ส่วนตัวผมเองก็คือว่าผมได้ลองเทียบกันระหว่างแบบที่เปิดแอร์และไม่เปิดแอร์ ผมรู้สึกว่าเวลาที่ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพอเราเอาเข้าไปใช้ในเป็น plug-in นะครับ อีกทีหนึ่งอ่ะเสียงมันอาจจะต่างกันนิดหน่อย ซึ่งผมรู้สึกว่าเออพอเปิดแอร์มันจะได้detail อะไรที่แบบดีขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นเสียงเวลาที่ออกมามันเลยมีความคมขึ้นอีกนิดนึง ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค ซึ่ง ถือว่าเป็น option ที่ได้น่าสนใจ แต่อย่างที่เพื่อนๆได้ยินไหมว่ามันจะเห็นชัดตอนแบบพวกเวลาที่มันเป็นเสียงร้องหรือเสียงอะไรพวกนี้ครับไอ้โหมดแอร์นี่ก็คือค่อนข้างที่จะเป็นโหมดที่จะช่วยในการ open sound ร้องอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลย รวมถึง sound ในการพูดด้วย ทีนี้ต้องบอกว่าโดยราคาทั้งหมดอ่ะ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัว Scarlett อ่ะมันเป็นที่นิยมอยู่แล้วแหละทุกคนว่าก็คงรู้อะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครจะเอาไว้ใช้นั่งทำเพลงไว้ใช้สตรีมมิ่งอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าเจ้าตัว Scarlett เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ คือไม่ใช่ว่าเพราะเขาสปอนเซอร์นะ แต่เพราะว่าผมมองว่ามันใช้ง่าย คือมันใช้ง่ายเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งห่วงพะวงโดยเฉพาะคนที่นั่งแบบนั่งทำงานคนเดียว ไม่ได้มีคนมาคอยช่วยปรับช่วยมอนิเตอร์ตลอดเวลาครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวโหมด auto กับโหมด safe เนี่ยมันเป็นโหมดที่ ช่วยทำให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นในการเซตต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว preamp เนี่ยมันมีความแรงมากเพียงพอโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเหมือนพวกแบบ Cloud Lifter อะไรพวกนี้มาเพิ่มเวลาที่ใครใช้เป็นพวกไมค์ broadcast สไตล์อะไรประมาณนี้ที่มันจะเบามากๆ โดยตอนที่ผมนั่งลองไปให้เพื่อนๆฟังอ่ะผมก็คือแค่กด auto จริงๆ แล้วมันก็ auto set มาให้เลยเรียบร้อยก็คือถือว่าใช้งานง่ายจริงๆนะครับ โดยที่ราคาตอนนี้ยังไม่ออกนะครับในตอนที่ผมถ่ายอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อไปที่ Pro Plugin ได้โอเคเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะให้ทำอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์ลงมาข้างล่างได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็กด join member ได้เริ่มต้นแค่ 20 บาทจะสามารถดูคอนเทนต์ได้เกือบครบนะครับผมก็จะขาดความเป็น Exclusive นิดหน่อยสำหรับเป็นอีกขั้นหนึ่งเท่านั้นเองแต่แนะนำ 20 บาทสามารถที่จะดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับสมัครกันเยอะๆนะครับฉะนั้นวันนี้ผมป๊อปไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้าส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้สมัครอะไรยังไงก็แล้วแต่การที่แค่คุณกดไลค์กดแชร์ก็ช่วยพวกเราแล้วรวมไปถึงคอมเมนต์คุยกันข้างล่างด้วยไปแล้วจ้ะ